สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ไก่ต้มน้ำปลานะคะเนาะ มากับ ตาอันนี้คือเก่า <laughs> มันบ่ทันเซาอยู่
ยุบแล้วล่ะ
แต่ว่ามันบ่เจ็บ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่
นะครับ กินไก่มื้อนี้ อืม น้ำจิ้ม
ตัวหนึ่งแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บๆเลย
บ่ทันซิมเดะนี่
อืมเหมือนสีมันสีก็นี่นะ
ไก่เหนียว
อืม
บ่แม่นไก่บ้าน
อยากออกเหนียวเลยจักหน่อย อันนี้ต้ม อย่างโดดเลยนะ <laughs>
อืม
น้ำจิ้มจืดจ้าดดีจัง แซ่บแท้อืม
เปรี้ยว
อืม ส่วนจิ้มมึง
สำลัก
อืม เข้ากัน <laughs>
เข้ากันกับหยัง
ไก่
ตูดไก่ ตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะเนี่ย อืม อายทวนๆ
เพิ่งเอาออกมาจากนี่เลย
อืม กระดูก มันก็หยาบๆเอาไว้ก่อน
อืมตัวนี้บ่ยากไปละ
ตัวใดอ่ะ
ตัวนี้อ่ะ
ตัวน้อย
บ่ตัวแก่เนี่ย ปีก อืม จำจังได้บ่ <laughs> นี่แหละ
หืม
นี่แหละ
กระบีตัว
แซ่บน้ำจิ้มไหม
เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปไปงานแต่งญาติค่ะ อืม
สะอ่อนผักหอมโอ้ย <laughs>
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าปลูกใน อั่น โรงเรือน
อืม
คนขาย
งามจัง ถ่ายทึกพร้อม
อืม สิบบาทนี่พายเซเลย
ว่าไปแล้วก็แยบสูสีกันอยู่แล้วเนาะ <laughs> บ่ต่างกัน
อืมเธอเอานะคืองั้น <laughs>
ได้แบ่งครึ่งแล้วติ
มันกินบ่เบิดดอกมันตัวใหญ่
อืม นี่ครับ
ดันแล้วบ่ เริ่มดันแล้วบ่ อึกๆอักๆแล้ว ซี้นติดแข้ว
ไก่ เหนียวๆนี่เอาไป เฮ็ดหยังมันจั่งสิแซ่บฮึ ไปลาบติฮึ
อืม ว่าไปหั้นล่ะบัด
ฝักลาบบ่
คิดว่าสิยำได้บ่ หึแต่ต้มมันโดนๆก็ยังอั่นบ่อยากเปื่อย เขาก็เอาไก่บ้านตั่ว ไปลาบก็ได้ หนังไก่ แซ่บเด้หนังไก่เหนียวหนังไก่บ้าน
เนี่ยหนังมันน่ะ
แต่เนื้อมันดีเลย
อืม
อืมยังไงคือชู
เนื้อชีกดีจัง
ตูดเอาตูด ชอบตูด
น่องนี่ น่องบักใหญ่ขาบักใหญ่เด้
มันสิบ่ใหญ่ส่ำขาคนกินวะ
ใหญ่แท้ๆ
อืมอันนี้มองอกมัน เอาไว้ก่อน ค่อยว่ากัน เอาไปฉีกอันนี้ก็ได้เนาะ สั่วไหม
อืม เป็นเส้นดีจัง อืมอืมเนาะ
ลงไปโลด
อืม
นั่นก็กระดูกมันน่ะโค้งมันน่ะ
อืม ลูกละ อืม
ไว้ให้ลูกสมุน
<laughs> คือใจแล้ว
ของกินดี
อืม
บางมื้อบ่มีกะ บ่มี <laughs> บางมื้อกับข้าวหลายก็หลาย หมาก็ได้
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ตูบบ่
บ่เด้อ บ่ปานใดดอก
ดีแต่ว่ามันบ่เจ็บ อิหยังอะ
เบิดแล้ว
<laughs> คือควักไวๆค่ะ <laughs> ปิดคลิปแล้วเจ้า
อืม ได้เวลาลาท่านผู้ชมแล้ว มื้อนี้ก็เบิดแล้วเด้อครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ